เฮ็ดบ่เดิน ให้เอาผล
เดี๋ยว ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ค่อยได้มาเฮ็ดเวโลมอยู่บ้านเฮ็ด ป้อมซ่อมแปลงเส้นทาง นี่ฝนก็ตกแล้วนี่ เพราะอยู่บ้านเวงของเฮา ทั้งบ้านเวงน้อยบ้านเวงใหญ่เต้าโฮมเดียว มาซ่อมแปลงเส้นทางเพราะเดี๋ยวนี้มันฤดูฝนนะพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางก็เปเพหลาย เฮาก็พาเดี๋ยวมาเฮ็ด นะเพิ่งฝนก่อนบุกแดงบุก <laughs> เอาเพิ่งฝนก่อน อันนี้ฝนก็เศร้าตกแล้ว
น้ำมีเพิ่น
เฮาเอาเฮ็ดต่ออีก
แน่
จะไปเต้าโฮมเดียว อยู่พุ่นละถ้าองเฮนพุ่นมีผู้มัน คนในสองบ้านนี่มันจะมาหลายจำเลย
มา พื้นเอ็ดเนอร์ผู้ลง ป้า
นี่ เราจะขุดตมถมมันตัวที่มันเป็นห้องพี่น้อง รถก็ยังแล่นอยู่ เส้นทางก็เป็นโคมลายแห้ง โอ้ตีลังการถจักรกันนะ มันมืนฝนตกเมื่อกี้นี่ ผมแห้งเลย เพราะมันเข้าฤดูฝนแล้วได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปเหนือผู้น้องจะมีคนหลายบ่ คนช่อง คนบ้านน้อยบ้านน้อยกับบ้านเยอะ <laughs> ฮอดมาเศร้าคน
ว่าแล้วอีตเนอผู้อี
คือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นห้องก่อน ว่าฝนตกน้ำจะไหลตามห้อง หลังจากที่ รถเฮ็ดของแล้วก็
เช้าผมตัวนั้น
คนก็
โทษนะมันถึงนะ
ได้
ได้นะไม่ได้ได้
ขุดเติมอีก
บ่ขมูอันนั้นเจอพระได้พูดแปลงไม่ตัวนี้
กินมันอ่อน
พูดตามไม่ตามไม่นี่ก็เวลาพูดได้
นี่ตัวที่เฮ็ดแล้ว
มันโน้ยลงได้นี่ได้ เขาทำเฮ็ดไม่ได้
ย้อยนี่แหละ
แม่ไม่เจอรีดเด้อนี่นะมีรีดบ่นี่ อันนี้นะ
รีบไปเจอ
เออปลายมีดรีดมันแน่นี่หน่อยไม่รีดเด้อบ่นี่
เฮ้ยว่าจะมีอ่อนไหนนี่ซึ่งตั้งนี่แหละ
นั่นน่ะ โอ้รถก็เดี๋ยวเนาะ โอ้ยประจำพยาล่ะ
ผู้ทางกับทางอยู่
แน่ ว่าแล้วหมดทีแรกกลางกลางมันน่าเจอ แล้วเด็กก็ไปเฮ็ดเลย
หลังจากที่รถเฮ็ดลองเฮ็ดห้องเฮาก็โปแป้ง จักหน่อย
แล้วเราเว้ยพุทธ
พ่อแม่ สาวก็มีเลยพี่น้อง สาวจำน้อย
เฮ้ยแค่แห้งย้อน
เมื่อยละ
ไฟหน้าก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้พระจีมเอาคักก็ได้ <laughs> จิ้มคักขนาดโลด
หมอยองนี่รู้ได้หมอยองนี่ได้
เหลียวเบิ่งนาง หายกวานจะกิน
โอ้แต่บ่เห็นหน้าเฮาก็จื้อแล้วนะคันเฮาเบิ่งคลิปนะ
เฮากองชื่อ ปล่อยผู้เด้อปล่อยไปไกลๆเด้อ
นี่ตอนนี้ก็ เฮ็ดแล้วแน่ ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ ชาวบ้านก็ พอเดียวแยกย้ายมือกินข้าวเพื่อนๆมัน คอยกับมือแล้วบัดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพลงชำนี้เนาะ ขอบคุณขอบเจอที่รับชมคลิปจนจบบ๊ายบาย